ใบนี้ยังมีอะไร ที่ออกไปคนที่พาคุณไปได้เจอ เก็บเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ Ultimate yeah Whoa Let's go to the party yeah Whoa The Ultimate.
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ The First Ultimate เที่ยวสุด
The First Ultimate
อืม
โลกครับผม
ครับ งงเลยครับถ้า
<laughs> งง
<laughs> ครับผมก็ยังมาพบกับบอมนะครับ
เปลี่ยนทุกเทป
แล้วก็แม็กนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นขาดไม่ได้เลยก็ยังคงอยู่กับพี่ตุ้ยเหมือนเดิม
อาจารย์แม็กครับผม
ค่ะ ค่ะ ยินดีมาก ๆ เลยค่ะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่เมืองเดิมใช่ไหมฮะยามากาตะ
ใช่ ยามากาตะแล้วก็เป็นเมืองเล็ก
<laughs> ครับผม
ๆ ซากาตะ
ครับผม
อือฮึ
ค่ะ เป็นเมืองเล็ก ๆ ที่อยู่ใน อ่า จังหวัดยามากาตะค่ะ
ครับผมและที่อย่างนี้นะ เราได้ได้ทราบข่าวมาว่า จุดนี้เป็นจุดที่เขาถ่ายละครเรื่องโอชินนะฮะ
สงครามชีวิตโอชิน
ครับผมโอ้โหในช่วงของ
คุณ
คุณพี่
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 ห้ามเรียกคุณแม่
<laughs> อ้าวเรียกคุณแม่
นะคะ ก็คือ อ่า เป็น เป็นเรื่อง เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะ
ครับ
ครับ
คะก็คือ คือเป็นละครที่โด่งดังไปทั่วโลกเลย
ครับ
ในยุคที่คุณแม่คุณพี่นะคะ
โอ้ยกี่ปีมาแล้วฮะ
อ่า ยังสาวกันนะก็ประมาณสักยี่สิบ
อืม
ปีที่แล้วโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะ
โอ้เรายัง ยังเด็กอยู่
ตอนนั้นเรายังเกิดยังนะ
ค่ะ
ยัง
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงสิบขวบอ่ะ
อืม อื
โอเค
ม อาจจะเคยได้ยินมานะคะ
ครับได้ยินครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่ อ่า คนทั่วโลกเนี่ยได้รู้จักประเทศญี่ปุ่นมากขึ้น
ครับ
อือฮึ
ผ่านละคร ผ่านหนังนะคะ
ผ่านชีวิตของเขา
เหมือนใช่ ๆ เหมือนอย่างรายการ The First Ultimate เนี่ยแหละ
ครับผม
ที่ดูวัยรุ่นผ่านรายการนี้
ครับ
นะคะ ได้ดูไลฟ์สไตล์ก็เหมือนกันนะคะ ก็คือ อ่า เรื่องละครเรื่อง อ่า สงครามชีวิตโอชินเนี่ยเป็นที่ประทับใจมาก
ใช่
ๆ เลยของผู้คนทั่วโลกนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราเตรียมไปเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าจริง
ครับผม
ๆ แล้วชีวิตของโอชินี่เป็นไง แต่ก่อนหน้านี้นะครับเราอยากจะขอย้ำกันสักนิดนึงนะครับ
อืม
ถึงเรื่องของ Ultimate Code นะครับ ซึ่งเป็นรหัสลับนะฮะที่เราจะบอกตลอดเทปของเราเลย เพราะฉะนั้นต้องสังเกตดีๆนะฮะ
ครับผม
เมื่อได้โค้ดนี้แล้วเราก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปนะครับ ยิ่งส่งหลายครั้งก็ยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับ ส่งครั้งหนึ่งได้หนึ่งสิทธิ์นะครับ ส่งหลายครั้งได้หลายสิทธิ์
ส่งหลายครั้งได้หลาย อ่ะแล้วตอนนี้เราเข้าไปดูบรรยากาศกันดีกว่าแล้วก็อยากรู้เรื่องราวก็จะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปพบกับเหตุการณ์จริงๆด้วยนะฮะ
ค่ะ
ไปกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
งั้นก็ตามทางนี้เลยนะ
ครับผมเชิญนำเลยครับ
ค่ะ <chuckles>
ด้วยรอยยิ้มคำทักทายโลกใบนี้ ยังมีอะไร
รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ชวนคุณร่วมค้นหารหัสลับลุ้นท่องเที่ยวต่างประเทศฟรี เพียงคุณดูรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกประเทศญี่ปุ่น แต่ละสัปดาห์จะมีรหัสลับขึ้นมาบนหน้าจอ ทราบรหัสลับแล้ว พิมพ์ทีหนึ่งเว้นวรรคตามด้วยรหัสลับ ส่งมาที่ สี่แปดสาม แปดสามสองสาม ผู้โชคดีที่ส่งรหัสลับมาจะมีสิทธิ์ในการร่วมลุ้นชิงรางวัล แพ็กเกจทัวร์ท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นฟรีจำนวน สอง รางวัล รางวัลละ หนึ่ง ที่นั่ง ร่วมเล่นสนุกได้ในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน และ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในเวลาที่รายการออกอากาศจนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาเท่านั้น และวันรายการรีรัน ในวันที่ ยี่สิบสาม สามสิบ พฤศจิกายน และ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในเวลาที่ออกอากาศจนถึง สิบสองนาฬิกาจับรางวัลครั้งที่ สอง วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประกาศผลรางวัล วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทาง Facebook The First ที วี ไทย แจกแพ็กเกจทัวร์ฟรีๆแบบนี้ มีแค่รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกเท่านั้น ยิ่งส่งมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก รีบส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เพราะผู้โชคดีอาจเป็นคุณ
แต่ที่นี่เนี่ยก็เป็นสถานที่ที่ละครเรื่องโอชินเนี่ยเขาเลือกมาเป็นเป็นสถานที่เกิด
ครับ
นะเป็นเมืองที่เกิดของของโอชิน เรือไม้จะเห็นว่าเป็นเป็นเรือที่ที่ต่อด้วยไม้นะฮะก็เป็นเรือในยุคที่
ครับ
พีเรียดประมาณร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยก็คือวิถีของคนญี่ปุ่นเขาก็เป็นวิถีของชาวนาชาวไร่นะคะแล้วก็ พยายามทำทุกอย่างด้วยตนเอง
ครับมาแล้วครับตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาล่องเรือกันบ้างเราเปลี่ยนบรรยากาศจากบนบกลงน้ำบ้าง
ครับผม เป็นแม่น้ำที่โอชินนะครับ ได้เคยมาล่องจริง ๆ นะฮะ แล้วก็เคยถ่ายทำที่นี่ด้วย
ครับผมตอนนี้นะครับผมพาทุกคนเนี่ยมาอยู่ที่หัวเรือแล้วอยากให้ทุกคนดูบรรยากาศนะเพราะว่ามันสวยมาก แต่คือการที่จะมาอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราต้อง safety ตัวเองนะครับเพราะว่าเขาจะให้ใส่ทุกคน การที่มาอยู่ตรงเนี้ยมันอันตรายลมทั้งแรงแล้วก็แม่น้ำค่อนข้างที่จะลึกครับผม
วันนี้คุณป้าจะจะแล่ปลาไทยก่อนนะคะปลาไทยเนี่ยเป็นปลามงคลนะเวลาที่เราทานอาหารมื้อแรกของปีใหม่เนี่ย
ครับ
ก็จะทานปลาไทยเพื่อที่จะเขาเรียกเป็นปลาเศรษฐีไงเพราะกินแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคล
อืม
เป็นไงคะเป็นไง
ผมรู้สึกถึงทะเลเลยครับ
อืม
ขออยู่ข้างหลัง